แม่แม่ท่านนายกอยากได้ครุภัณฑ์เข้าออฟฟิศเพื่อนอยากได้อีกอย่างแน่ล่ะแกอยากได้ตู้เหล็ก โต๊ะทำงาน partition เก้าอี้ผู้บริหารระบบไฟฟ้า แล้วก็เก้าอี้พักคอยค่ะ แกบอกว่าเอาราคาถูกๆคุณภาพดีหนูเลยมาปรึกษาแม่ค่ะแกเอายี่ห้อชัวร์เฟอร์นิเจอร์ติลา พอดีหนูเช็คราคามาแล้วราคาค่อนข้างสูงค่ะแม่ เข้าใจผิดไปกันใหญ่แล้วสิซื้อครุภัณฑ์เข้าองค์กรมันก็ต้องแนมระยะใกล้บ่แม่นระยะไกลได้อล่ะเฮาต้องมองคุณภาพเป็นหลัก แม่เคยเป็นเจ้าสื่อมาก่อนแม่ฮู้ราคามันต่างกันแค่หลักร้อยซื้อของถูกคุณภาพบ่ดีมันก็เปลี่ยนดู นี่มามึงตัวอย่างที่แม่ซื้อมานี่ งาน workstation จิ๊กซอว์แม่อยู่มายี่สิบปีแล้วบ่พังจักเที่ยขนาดโต๊ะเขาบ่มีขานะ หอยกับ partition ก็ยังแข็งแรงปานหยังโรงงานนี่เขาอยู่มาต้องห้าสิบเก้าปีแล้วคันบ่ดีเขาบ่อยู่ดนปานนี้ดอกจ้า ยี่ห้อนี่ถือว่าถูกที่สุดแล้ว คุณภาพก็ดีการใส่งานกระโดนใครก็สิซื้อของถูกแล้วก็เปลี่ยนดูดูโอเคค่ะแม่หนูเข้าใจแล้วขอบคุณมากค่ะหืมต้องได้สอนเนาะเด็กหน่อยอย่าลืมเด้ออย่าได้ครุภัณฑ์ต้องชัวร์เฟอร์นิเจอร์เท่านั้น